มาให้อาหารหมา
ให้อาหารหมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดประจวบนะครับ มาให้อาหารหมาพอดีเมื่อวานไปเที่ยว ชายทะเลประจวบมาหลังเขา ช่องกระจกนะครับ แล้วเจอหมาจรจัดเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ นี่วันนี้นี่แม่เขาวันนี้ก็เลย เอาอาหารมาให้ครับ
มา
นี่ขยำข้าวกับปลากระป๋อง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับเพชรบุรีแล้วครับ แล้วก็จะไม่มีโอกาสได้เจอ เจ้าพวกนี้อีกแล้ว อ้าวไปให้อาหารเลย
ต้องหาไอ้นี่กัน
ครับ
เดี๋ยวหาถุงก่อน
เยอะแยะมากมายอู้วันนี้เป็นหมาจรจัดทั้งนั้นเลยนะครับพอดีเจอมาแม่เห่าใหญ่เลยแม่จะกัดเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวลูก
นี่ อู้น่ารักน่ารักน่ารัก นี่ครับ แม่เห่าใหญ่เลยแม่ไม่เคยเจอ มาเร็ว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 
เดี๋ยวก่อนต้องไอ้นี่ต้องหาถุงรองก่อนกินไม่ได้หรอกลูก ลูกเดี๋ยวลูกเอาน้ำ
หิวโซกันใหญ่เลยครับ
นี่น้ำนะ โอ้ยเดี๋ยวน้ำหกทำไม
กี่ตัววะ1 2 3 4 5 6 7 8 9วะ3 4 5 6 7 8ตัว เลียกล้องเลียกล้องเลียกล้องยายเลียกล้องยาย เลียกล้องกันยายเอาเลียเอาเอาเอ้ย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 
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เลียกล้องกันยายโอ้ยเลียกล้องกันยายเอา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 
กระโดด เอาลูกมา มาลูกมา เอา อุ้ยแม่หก
กัดกันอีก มีเยอะแยะกัดกันทำไม
กินข้าว เลยกินข้าวกินข้าวไม่ต้องกัด
โอเคครับ ก็เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดประจวบนะครับ จะอยู่ตรงข้างเขาช่องกระจกนะครับ ถ้าใคร ผ่านไปผ่านมานะครับ เจอลูกหมาก็เอาอาหารมาให้น้องหมาด้วยนะ มันจะอยู่ ในเขตของวัดธรรมิการามนะครับ จะอยู่ช่วงตรง เนี่ยตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมส่งกล้องไปให้ดู แล้วก็จะเป็น
กินข้าวไหมล่ะลูก
สามอ่าว ตรงเขาตรงเมืองนะครับ โอเค
ข้าวหนูก็มาแต่ตัวน้อยๆนั้นเนี่ยก็ไม่ตัวไหน
วันนี้ไปก่อนนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
มันก็ไม่ผอมมากเนาะก็ต้องมีคนเอาข้าวมาให้มันเปล่าวะ